เจอกันครั้งแรกนะคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ อุ้ย ไม่ค่อยได้มาลพบุรีนะคะ ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้เจอกัน ทุกคนเป็นชาวลพบุรีไหม เป็นใช่ไหม อะไรนะคะ <laughs> ทำไมอ่ะมี ลพบุรีมีลิงก็เลยหน้าเหมือนลิงอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรออุ๊ยแต่ว่ามารอบนี้ยังไม่เห็นลิงเลย มีน้อยลงใช่ไหมคะ เคยมาครั้งหนึ่งค่ะ มาเดินถ่ายรูปเล่นนะคะ ก็ เจอกับแก๊ง คิดว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น นะคะมันมากเลย แต่งเพลงเพลงหนึ่งไว้นะคะสำหรับคนที่อาจจะ แบบว่า ดื้อนะ รู้ว่าไม่ควรกลับไปหาเขาแล้วก็ยัง กลับไปหาเขาซ้ำๆอยู่นั่นนะคะ เหมือนเป็นอะไรที่เราไม่กด save นะคะ เป็น memory ที่เรารู้ว่า เรารู้ว่ากลับไปหาเขามันก็จะจบแบบเดิม แต่ว่าเราก็ยังอยากจะกลับไปอยู่ดีนะคะ เพลงนี้คนดื้อทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนเจ็บแล้วช่วยจำด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังเพลงนี้เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนิดนึง ถ้าร้องได้ไม่มีรางวัลให้อะไรเลย ดีใจอย่างเดียว เจ็บแล้วช่วยจำบ้างได้ไหม ว่าเขาทำเราไว้แค่ไหน คิดว่าเขา จะเปลี่ยน เพราะเขา ไม่เคยจะเปลี่ยน เจ็บแล้วช่วยทำให้เข้าใจ วันนั้นมันเจ็บ ปวดแค่ไหน อย่ากลับไปเสียเวลา เลิกเอาเขาย้อนกลับมา เก็บข้าวของเธอ ไปให้พ้นตา เก็บเอาภาพที่มันเคยมีค่า เมื่อวันนี้มันถึงเวลา เก็บเศษหัวใจ แต่สลายไป ความเจ็บช้ำที่ซ้ำจนชิน จากเก็บความรักที่เขาคืนมา กี่ครั้งที่เขาให้รอครั้งที่พูดว่าพอจำได้หรือเปล่า จากนี้ครั้งที่เท่าไรเคยนับเอาไว้บ้างไหม ว่าร้องไห้มากี่ครั้งเจ็บแล้วช่วยจำบ้างได้ไหม ว่าเขาทำเราไว้แค่ไหน คิดแล้วคงจะเปลี่ยน เพราะเขาไม่เคยจะเปลี่ยนเจ็บแล้วช่วยจำให้เข้าใจ วันนั้นมันเจ็บปวดแค่ไหน อย่ากลับไปเสียเวลา ไม่ต้องเขาย้อนกลับมา สักที อยากเดินไปให้ไกล อยากไปเริ่มต้นใหม่ แต่พอเจอภาพของเราทีไร ก็ถูกรั้งกลับไปที่เดิม กี่ครั้งที่เขาให้รอกี่ครั้งที่พูดว่าพอจำได้หรือเปล่า จากนี้ครั้งที่เท่าไรเคยนับเอาไว้บ้างไหม ว่าร้องไห้มากี่ครั้งเจ็บแล้วช่วยจำบ้างได้ไหม ว่าเขาทำเราไว้แค่ไหน คิดว่าเขาจะเปลี่ยน เพราะเขาไม่เคยจะเปลี่ยนเจ็บแล้วช่วยเธอให้เข้าใจ วันนั้นมันเจ็บปวดแค่ไหน อย่ากลับไปเสียเวลา ไม่ต้องเขาย้อนกลับมา สักที Maybe it's time to say goodbye. เธอช่วยจำให้ลึกให้เข้าใจ ยังช่วยกันจะไม่มองกลับไป อย่าลืมว่าเขาทำเราไว้แค่ไหน เจ็บแล้วช่วยจำบ้างได้ไหม
ใครร้องได้ไหม
เราไว้แค่ไหน
ยาก
คิดเราว่าเขาจะเปลี่ยน เพราะเขาไม่เคยจะเปลี่ยนเจ็บแล้วช่วยจำให้เข้าใจ วันนั้นมันเจ็บปวดแค่ไหน อย่ากลับไปเสียเวลา ไม่ต้องเขาย้อนกลับมา สักที